ไม่ใช่ทุกเรื่องควรจะถูกเปิดเผย และบางครั้งความจริงอาจเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด Untold ซ่อนเร้น 2025 คือภาพยนตร์ระทึกขวัญที่ไม่ได้มาเพื่อแค่เล่าเรื่อง แต่เพื่อซ่อนบางอย่างไว้ในใจคุณ เรื่องราวเริ่มจากเหตุการณ์เล็กๆ ที่ไม่มีใครใส่ใจ แต่ยิ่งขุดลึก ยิ่งมีเงาที่ดำมืดตามมา ตัวละครแต่ละคนดูธรรมดา แต่ไม่มีใครที่ไร้ความลับ และยิ่งเรื่องราวดำเนินไป คุณจะเริ่มสงสัยว่า ใครคือเหยื่อ ใครคือคนร้าย หรือแท้จริงทุกคนอาจเกี่ยวข้อง ด้วยบรรยากาศที่กดดัน ฉากที่ค่อยๆ บีบหัวใจ และการเล่าเรื่องที่ไม่มีอะไรตรงไปตรงมา หนังเรื่องนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามกับทุกสายตา ทุกคำพูด และแม้กระทั่งความทรงจำของตัวเอง ถ้าคุณชอบหนังที่เต็มไปด้วยจิตวิทยา ปริศนา และการหักมุมจนต้องย้อนกลับไปดูใหม่ Untold จะทำให้คุณไม่กล้าไว้ใจใครอีกเลย แล้วคุณล่ะ แน่ใจหรือยังว่าความลับที่คุณเก็บไว้ จะไม่มีวันกลับมาหาคุณ สุดท้ายนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องของเรา ดูหนัง hd.com